ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่ช่อง Jesus ชุมชนพระพร ใน อัลบั้มใหม่ พลัง อธิษฐานยามดึก เรามาฟังคู่อุปถัมภ์อัครทูต อาจารย์นิรุตและอาจารย์สมบัติจันทร์ก้อน ร่วมอธิษฐานในครอบครัวกับท่านในค่ำคืนนี้ยามดึก เพื่อเป็นพระพร กับปัญหาต่างๆในวันนี้ที่เราต้องเผชิญมาตลอดทั้งวันแต่ ค่ำคืนนี้เมื่อร่วมอธิษฐานโดยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยให้รอดทรงสถิตร่วมอธิษฐานอยู่กับเรา พรุ่งนี้จะเป็นวันแห่งแสงสว่างได้ผ่านพ้นทุกปัญหาไปได้ เรามาฟังการแบ่งปันของคู่อุปถัมภ์อัครทูตร่วมอธิษฐานคืนนี้ ผลของการที่เราเป็นคนที่ขาดวินัย มีพระธรรมสุภาษิตในบทที่5ข้อที่23เขาตายเพราะขาดวินัยในชีวิต และเพราะความโง่เขลาอย่างยิ่งของเขา เขาจึงหลงเจิ่นไป ในความตายนั้นจะมาสู่ชีวิตของเราก็เมื่อเราขาดวินัยเพราะเราตายเพราะขาดวินัยนั่นเอง ความตายเป็นผลลัพธ์ของการขาดวินัย ทุกอย่างจะตายหมดไม่มีอะไรเหลือไม่ว่าจะเป็นการเกิดผลและความก้าวหน้าสติปัญญา สู่ความ ล้มละลาย และก็เสียหายกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่พยายามทำมาตลอดทั้งชีวิต ดังนั้นการที่เป็นคนที่เรามีวินัย จึงจะเป็นเรื่องสิ่งสำคัญมากในชีวิตวันนี้ คนที่ขาดวินัยเป็นคนที่มีคุณภาพต่ำมาก ความรับผิดชอบไม่มีคนขาดวินัยจะพลาดโอกาสและสิ่งดีๆในชีวิต ท่านผู้ฟังครับ ค่ำคืนนี้เราอธิษฐานเรายอมรับไหมว่า ในแผ่นดินโลกชั่วคราวนี้กำลังเปลี่ยนแปลงไปตาม คำพยากรณ์ที่ได้ถูกพยากรณ์เอาไว้จากพระคำของพระเจ้า ความจริงกำลังเกิดขึ้น เรากำลังเข้าสู่ยุค สุดท้ายที่เรากำลังเห็นสิ่งต่างๆที่มาจากโลกโซเชียลมีเดียที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างให้มีการเปลี่ยนแปลงคนที่หลงเจิ่นไปหลงตามก็จะเสียหายกับชีวิตก็คือตายเพราะขาดวินัยจากการที่ไม่ระวังในการใช้โทรศัพท์มือถือเหมือนคนยุคนี้ ความรู้ความสามารถสติปัญญาเท่ากันตัดสินกันที่วินัย สุภาษิตจีน มีกล่าวไว้น่าสนใจมาก ระวังม้าพยศกับม้าขาหัก ให้ใช้ไม้ขาหักดีกว่า ม้าพยศคือม้าที่ไม่ยอมอยู่ใต้การปกครอง เหมือนคนไม่มีวินัยนั่นเอง ในขณะที่ม้าขาหักแม้ศักยภาพจะไม่ดีเท่า แต่เขาก็มีวินัยปกครองได้ เห็นไหมครับ แล้วท่านสรุปว่า การที่เราใช้คนเก่งน้อยแต่เขามีวินัย ดีกว่าใช้คนเก่งมากแต่ขาดวินัย ดังนั้นวินัยจึงเป็นตัวกำหนดความเจริญรุ่งเรืองเกิดผลของแต่ละบุคคลที่จะดำเนินชีวิตต่อไปจนถึงวันสุดท้าย ฉะนั้นการที่เราขาดวินัยทำให้ชีวิตยุ่งเหยิงไม่มีระเบียบไม่มีระบบ เรายอมรับว่าตลอดทั้งวันวันนี้เราออกไปดำเนินชีวิตจนพบค่ำจนคืนนี้เรากำลังจะหลับพักผ่อนปัญหาวันนี้เราเผชิญอย่างหนักแล้วบางครั้งบางเรื่องก็ไม่สามารถจะผ่านพ้นไปได้และพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรแต่การอธิษฐานคืนนี้กับคู่อุปถัมภ์อัครทูตในครอบครัวของท่าน ทุกๆคนเราจะพบแสงสว่างอย่างแน่นอนและมั่นใจในความเชื่อของท่านด้วยว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันแห่งแสงสว่างแก่ชีวิต ชีวิตของเราทุกวันนี้เรายอมรับว่าวกวนวุ่นวายสับสนมากแม้จะเก่งแค่ไหนแม้จะมีความสามารถมากมายเชื่อมั่นในตัวเอง ก็ไปได้ไม่ไกลนักสุดท้ายจะวกกลับมาที่เดิมเพราะโลกกำลังเปลี่ยนแปลง สงครามเกิดขึ้น และโรคระบาดโควิด -19 เปลี่ยนแปลงคนทั้งโลกให้มีวินัยในชีวิตไม่เคยมีแม้ปิดปากวันนี้ก็ต้องมีชีวิตอยู่อย่างที่ระวังระวัยซึ่งกันและกันแม้แต่ในครอบครัว ฉะนั้นเมื่อขาดวินัยชีวิตก็ต้องขาดระบบ ไม่เพียงแต่ความวกวนยังวุ่นวายอีกด้วย คือชีวิตที่ยุ่งเหยิงสับสนยับเยินไปหมด เป็นชีวิตที่ไม่มีระบบระเบียบอะไรไม่มีการจัดการอะไรแต่วันนี้ต้องจัดการตัวเองในครอบครัว ติดโควิดกัน ข้าวยากหมากแพงข้าวของแพงขึ้นแต่ค่าของเงินตกต่ำลง การงานก็น้อยลงจะอยู่กันยังไงถ้าเรายังไม่มีวินัย ความสับสนวุ่นวายกำลังเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าในแผ่นดินโลก และท้ายที่สุด ครอบครัวที่ไม่ระวัง จะนำไปสู่ความยับเยินอย่างแน่นอน ไม่มีอะไรเหลือไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอีกต่อไปแต่เมื่อเราอธิษฐานค่ำคืนนี้ เชื่อว่า พระคำของพระเจ้า จะให้เราเกิด ในสุภาษิตบทที่5ข้อที่23เพราะเขาตายเพราะขาดในวินัยฉะนั้นความโง่อย่างยิ่งของเขาก็จะทำให้เขาหลงเจินไปแต่การอธิษฐานคืนนี้จะเกิดผลทำให้เราระวังระวัยรอบด้าน ขอให้ชีวิตของเราตอนนี้เราจัดการให้เป็นระเบียบให้ได้แล้วทุกอย่างพระเจ้าทรงสร้างและปกครองทุกสิ่งอย่างเป็นระเบียบให้กับเราแล้ววันนี้เพียงแต่เดินตามพระองค์อธิษฐานกับท่านในทุกๆคืนแม้จะยามดึกก่อนนอนหลับพักผ่อนพรุ่งนี้จะเป็นวันแห่งสันติสุขและความชื่นชมยินดีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยให้รอดทรงสถิตอยู่กับท่านพระเยซูคริสต์ยังเป็นสหายเลิศของท่านขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ